สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมหลังพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 มีนาคมครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์มากมายนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 3 คู่นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องชาวเซียนบอลไว้พิจารณาครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เขารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ ก็เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับ เป็นคู่ระหว่างไฟบวกครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไลป์ซิกครับ คู่นี้นี่ก็ Head to Head ที่เจอกันนะครับ ก็เป็นทางฝั่ง ไฟบวกครับ ชนะไป 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ไลป์ซิกชนะ 2 ครั้ง แล้วก็เสมอไป 1 ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของไฟบวกครับ ก็มีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ส่วนทางไลป์ซิกนะครับ ก็มีชนะ 4 แพ้ 1 ครับ ผลงานดีทั้งคู่ครับ คู่นี้ทรงบอลเกตบอลก็ เป็นทางฝั่งไลป์ซิกนะครับยังลุ้นน่าเชียร์กว่า พวกเขามีเกมรุกที่หลากหลาย น่าจะบุกมาเอาชนะไฟบวกได้นะครับ เนื่องจากไฟบวกช่วงนี้ก็ฟอร์มก็มีเริ่มแผ่วนิดๆครับ เกมรับก็ยังมีเสียประตูง่ายอยู่นะครับ สกอร์ที่คาดก็ 1-3 ครับ เป็นไฟบวกครับที่เปิดบ้านเอาชนะขออภัยนะครับที่แพ้ ไลป์ซิกไป1-3 คู่นี้ฟันธงเชียร์ไลป์ซิกครับ ไปต่อที่คู่ที่2นะครับ ก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับบาเยิร์นนะครับชนะไป 4 ครั้ง ดอร์ทมุนด์ชนะ 1 ครั้งนะครับ 5 นัดหลังสุดของแฟรงก์เฟิร์ตก็มีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ส่วนดอร์ทมุนด์ครับก็มี ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนี่ชนะ 4 เสมอ 1 ครับ ผลงานคู่นี้ดีด้วยนะคู่ครับ คู่นี้ส่งบอลเกตบอลก็ เป็นทีมที่มีเกมรุกดีด้วยทั้งคู่ครับ แต่ทางฝั่งบาเยิร์นครับ การเล่นในบ้านพวกเขาทำได้ดีกว่านะครับ ฟอร์มแข็งแกร่งมากนะครับ ผลงาน โดยเฉพาะเกมรุกสภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ และเกมในบ้านของบาเยิร์น พวกเขามีเกมรุกหลากหลายกว่าทางฝั่งดอร์ทมุนด์ครับ ดอร์ทมุนด์ถึงแม้เกมรุกจะดีแต่ก็ยังมีปัญหาทางด้านเกมรับนะครับ ยังเสียประตูง่าย แล้วก็เกมเยือนยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ มาเจอทีมที่แข็งแกร่งในบ้านอย่างบาเยิร์นด้วย ดูแล้วน่าจะเป็นบาเยิร์นครับ น่าจะเปิดบ้านเอาชนะได้ครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-1 นะครับ เป็นบาเยิร์นครับที่เปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป3-1 คู่นี้ฟันธงเชียร์บาเยิร์นครับ ไปต่อที่คู่ที่3ครับที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มาฝากกัน 3 คู่ครับ เป็นทางฝั่ง เจ้างู มาลายครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอครับ คู่นี้ก็ ดูแล้ว ยังเป็นยูเวนตุสนะครับยังน่าลุ้นน่าเชียร์กว่าครับส่งบอลเขตบอล ดู แข็งแกร่งกว่านะครับ ฟอร์มช่วงหลังนี้ยูเวนตุสทำได้ดีนะครับส่วนลาซิโอนะครับ ผลงานช่วงหลังก็แผ่วไปนะครับเจ้ามี จะหนักไปทางแพ้นะครับดูแล้วยังน่าเชียร์ยูเวนตุสอยู่นะครับเพราะเล่นในบ้านสภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ครับยูเวนตุสก็นำทีมโดยโรนัลโดครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-1 ครับเป็นยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไป3-1 คู่นี้ฟันธงเชียร์ยูเวนตุสครับ สรุป 3 ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกไลป์ซิกยูเวนตุสครับ ส่วน 1 ทีมเน้นๆนะครับ 1 ทีมที่มั่นใจมากที่สุดทีเด็ด 100% สำหรับค่ำคืนนี้ทีเด็ดที่มั่นใจ 100% เชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิกครับเป็นทีเด็ด 100% ที่มั่นใจมากที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้ครับก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับช่องคนเซียนบอลครับเป็นช่องใหม่แต่ใช้ชื่อเดิมครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องกดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับช่วงนี้ก็จะวิเคราะห์ทุกวันครับหลังจากที่หายป่วยกลับมาก็จะทำการวิเคราะห์บอลจะพบ เจอพี่น้อง ทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ